ดอกใส่หูฟังก็ได้
อ่ะนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับเพื่อนช่างทุกท่าน นะครับ ช่างกบจะพาซ่อม เป็นบอร์ด ทีวีจีนนะครับ panavox หรือเปล่านะครับยี่ห้อ panavox อาการ นะครับอาการ เปิดแล้วตัดนะครับลูกค้าบอก นะครับมาดูกันว่ามันเป็นอาการอะไร ทำไงเดี๋ยวลงนอน นอน panavox รู้สึกว่ามันจะหลุดออก ปิดไฟ เดี๋ยวมาดูอาการกัน ไฟแป๊บหนึ่งอ่าอาจจะมืดนิดนึงนะครับนะ เปิดไฟนะครับมาดูอาการนะครับอาการอะไร ปุ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ อ่านี่ไง ขึ้นมาแล้วก็ดับ standby ติดพอมันดับแล้วก็ standby ก็ สีแดงขึ้นติด ดูอีกทีนึง ปึ๊บเห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ อาการของมัน นะครับ เดี๋ยวมาทำการเช็คกันเลย ช่างกบ ถอดไว้แล้วนะครับถอดไว้เมื่อกี้เนี่ย เสียเวลา มาดูกัน เกิดจากอะไร การนี้ก็ มีหลายอย่างหลายจุดนะครับ อาการพวกนี้ต้องเช็ค แบบละเอียดนิดนึงนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะวัดไฟ นะครับถ้าเกิดแบบนี้ เป็นไปได้ไหมในส่วนของหลอดแบ็คไลท์นะครับเป็นไปได้ครับแล้วก็ส่วนของ พวก C มันแห้งมันอะไรไหมก็เป็นไปได้ก็คือเราดูที่ C อย่างเงี้ย มันก็มีไม่มีตัวบวมนะครับไม่มีตัวบวมเราดูว่า C มันบวมไหมนะครับก่อนอื่น แต่ถ้าไม่มี C บวมนะครับก็ไม่น่าจะมี C ตัวไหนที่มันแห้งนะครับถ้ามันมี C บวม ถ้ามัน C มันบวม คิดว่า C น่าจะหมดคุณภาพนะครับ เกิด C แห้งในตัวของมัน เสื่อมสภาพไปแล้ว ค่าความจุลดลงนะครับ ก็เกิดอาการเปิดแล้วตัดนะครับอย่างคลิปช่างกบเคยลงมา เหมือนกันนะครับตาม ที่ได้ ดู หลายๆคลิปนะครับ ส่วนมากจะเจอ C แห้งนะครับ C แห้ง อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซูมเข้าไปใกล้ๆ อ่า เดี๋ยวช่างกบจะลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยววัดไฟชุดแบ็คไลท์ก่อนว่า มันเท่าไหร่นะครับ มันปกติไหม วัดตรง ประมาณสามสิบแปดเนาะ เดี๋ยวช่วงมันติด ติดไปแล้วนะครับ อ่า ห้าสิบ ประมาณห้าสิบ ก็ถือว่า มันปกติ อย่าง อย่าง อย่างตัวเนี้ยนะครับ ลูกค้า อย่าง อย่างเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าได้ทำการ ซ่อมมาน่าจะนานแล้วนะ ทำแบ็คไลท์หลายปีแล้วนะครับ แต่ว่า ในการวิเคราะห์ง่ายๆก็ใช้ ไอตัววัดโวลต์นะครับ ตัววัด หลอดแบ็คไลท์นะครับ เสียบเข้าไปจิ้มเข้าไป นะครับ อันนี้ช่างกบจะไม่วัดนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า C ไม่มีแห้ง ช่างกบจะเช็คในส่วนของ ไฟแต่ละจุดนะครับ ว่ามันมีปกติไหม มันทำไมมันเกินหรือว่ามันลดค่า ไฟมันตกไหม มันถึงตัดแบบนี้นะครับ ไอตัว หลอดแบ็คไลท์เนี่ย คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันติด ติดทุกดวงนะครับ รู้สึกว่าตัวหน้าจอโลโก้มันขึ้นนะ ที่ช่างกบเห็น แบ็คไลท์น่าจะไม่มีปัญหา ถ้าแบ็คไลท์เสีย อาจจะไม่ติดนะครับ อาจจะไม่ติดเลย คือส่วนมากจะไม่ติดนะครับ ส่วนมากจะเจอไม่ติดนะครับ ถ้าแบ็คไลท์เสียนะ แล้วก็ไม่ขึ้นโลโก้นะครับ ส่วนมากจะไม่เจอไม่ขึ้นโลโก้ แต่ถ้ามันกระพริบแบบนั้น ช่างกบเคยเจอพวก C นี้บวมนะ C เนี้ย C พวกอ่าเกี่ยวกับ ชุดหลอดแบ็คไลท์บวมหรือ C ในส่วนจุดอื่นที่มันบวม ส่วนมากจะเจอ C C ที่อยู่ภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ ที่ไปขับหลอดแบ็คไลท์มันบวมนะครับ มันจะตัดนะครับ ไฟไม่พอกระแสไม่พอตัด แต่นี่ คือ แบ็คไลท์ติดทุกดวงนะครับ วิเคราะห์ได้ง่ายๆ ส่วนแบ็คไลท์ติดทุกดวง น่าจะติดทุกทุกดวงแหละ มันติดแล้วมันก็ดับ อย่างเราจะสามารถเช็คได้เลย เอาตัวเครื่องเช็คแบ็คไลท์นะครับ มาวัดจิ้มเลย ถอดออกนะครับ ถอดออกแล้วก็จิ้มบวกลบเลย ถ้ามันติดมาก็คือปกติอยู่แล้ว แต่คิดว่าช่างกบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้แบ็คไลท์ไม่มีปัญหา ส่วน C เนี่ย ก็ไม่บวมนะ ปกติ นะครับ C ฝั่งนี้ก็ปกติ ปกติทุกตัว ช่างกบจะมาเช็คไฟสามร้อยนะครับ เอาเช็คไฟห้าโวลต์ หนึ่งจุดแปด พวกนี้ เช็คดูก่อนนะ เดี๋ยว คนอื่นก็เช็คไฟจุดนี้ดูมีมาไหมอ่า หนึ่งจุดสอง มี นะครับก็ตัด มาดูอีกจุดนี้ ห้าโวลต์มีห้าโวลต์มีแล้วก็ตัดใช่ไหมมี แล้วก็ตัดใช่ไหม มี เอ่อสักพักหนึ่งจะตัดนะตัดอ่า อ่าเห็นไหมครับ หนึ่งจุดสอง มี ห้าโวลต์มีตัดสิบสองโวลต์มีไหม สิบสองก็ปกติเดี๋ยวนะอ่าเห็นไหมครับสิบสองปกติ นะครับเดี๋ยวตัดสักพักหนึ่งก็ตัด ลองตัดไหมอ่าเห็นไหมตัดไปแล้วเหลือสามโวลต์ก็ตัด เดี๋ยวมาดูไฟสามร้อย ไฟสามร้อยตัดไหม สามร้อยนะสามร้อยสิบหกโวลต์ ดูนะมันตัดไหม มาดูไฟตรงนี้ไฟตรงนี้ด้วย เนี่ยเนี่ย ครับมันจะขึ้น อ่ามันติด standby ปุ๊บมันก็จะตัด สามร้อยอ่าติด standby ร้อยสามสิบหกโอ้ยร้อยสิบหกพอมันติดก็ร้อยสิบแปดเนี่ยเห็นไหมมันตัดนะครับ ตัดแบบนี้ตลอดแสดงว่าไฟสามร้อยก็ ไม่ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหา สิบสองโวลต์มีมาตัด ปกติแล้วก็ไฟ หนึ่งจุดหก มีมาปกติไฟห้าโวลต์มีมาปกติไฟจุดนี้ จุดนี้ปกติไหม ตรงนี้ นี่ อืม มีมาปกติเมื่อกี้นี้ ดูนะปึ๊บติด มีไม่มี ตรงนี้ดิมีไหมดูนะ ดูมันสีฟ้าสีน้ำเงินขึ้นมาอ้าว ไม่มีตรงนี้ล่ะ <laughs> อ่าน YouTube ดูนะ ปุ๊บ อันนี้ อืม ก็เป็นไปได้ไหมว่า ชุด switching ตัวนี้มันทำงานผิดปกติ อาจจะเป็น C มีปัญหาหรือเปล่า หรือว่าจุดในส่วนพวกอุปกรณ์แถวนี้นะครับช่างกบคิดว่าน่าจะเป็น ชุด switching นะครับชุด switching มีปัญหาเพราะว่าไฟมันมันปกติทุกจุดนะครับ วิเคราะห์ง่ายๆนะครับอ่ะมาดูกันว่ามันใช่ไหมไปแกะ switching เลย มาแล้วนะครับ แกะไอ้ตัวนี้ออก แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวจะมาถอดซิงค์ตัวนี้นะครับ เช็คอุปกรณ์ มีตัวไหนมัน ตัวไหนมันช็อตมันอะไรมันเสื่อมสภาพโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวช่างกบให้ดู มองไปมองมาเห็นพอดีเลย เป็นช่างเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย พลิกบอร์ดพลิกไปพลิกมาเห็นไหมเนี่ย อ่าตัวเนี้ยสองตัวเนี่ยเห็นไหมครับมันไหม้ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำการดูเรียนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ออกมาเรียบร้อย อาเท่าไหร่เนาะนี่ เป็น อา อะไร อืม โอ้ย เดี๋ยวล้างก่อนแป๊บหนึ่ง ก็มี ที่มันช็อตนะครับมันเสียนะครับ ไอตัวนี้ R ตัวนี้ อาร์ ห้าโอห์ม ไอการ อาร์ สิบโอห์มนะครับนี่แหละ นะครับ สิบโอห์มสองตัวมันขนานกันมันจะได้ห้าโอห์ม หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์สองตัว นี่อยู่ตำแหน่งนี้นะแล้วก็มีไดโอด น่าจะเป็น fast หรือเปล่าไดโอดความถี่สูง เป็นไดโอดที่ทำงาน ไม่แน่ใจว่าเป็น Schottky หรือเป็นเป็น fast super fast หรือเปล่าพวกนี้ไดโอดพวกนี้ จะเป็นไดโอดที่ทำทำงานเร็วนะครับ น่าจะเป็น fast และ fast ultra fast นะครับตัวนี้ มันเสียมันมันอยู่ตรงนี้ไฟสามร้อยโวลต์ที่คร่อม ต่อผ่านจาก R R ร้อย K ตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แล้วก็มี R ร้อย R สิบโอห์มสองตัวขนานกันเหลือห้าโอห์มนะครับตำแหน่งนี้แหละครับ ช่างกบจะใส่นะครับแล้วก็จะมาเปิดให้ดูตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้แล้วก็ตัวนี้ช็อตเลยนะไดโอดช็อตตัวหนึ่งนี่หามาได้นะครับ เป็น เอฟ อาร์ สองศูนย์เจ็ดนะครับ เอฟ อาร์ สองศูนย์เจ็ด มันมันมันเป็น ultra fast หรือว่าเป็นน่าจะเป็น ultra fast Schottky ไฟมันจะ ใช้กับไฟสูงไม่ได้ส่วนมากนะครับแต่ไฟต่ำๆพวกสองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนี่ไฟมันสามร้อยน่าจะเป็น ultra fast หรือ fast เดี๋ยวช่างกบใส่ก่อนนะครับ นะครับตรงนี้ต้องปรับแต่งนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราอยากให้มัน เป็นรอยไหม้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดความร้อนอีกทีหนึ่งเราก็ตัด เดี๋ยวช่างกบจะทำให้ดูนะครับ ถ้ามันมีรอยไหม้มันจะเกิดเป็นแบบ เกิดความร้อนได้ง่ายนะครับนะครับ เราก็ต้องขูดไอ้ตัวดำๆออกแล้วก็ใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด แบบสะสมความร้อนไปเรื่อยๆมันจะติด นะครับถ้าตัวไหนมันเป็นรอยไหม้เหมือนถ่านนะครับ ตัวเก่าก็มีแค่นี้นะ ไดโอดกับ R นะครับที่มันไหม้ R สิบโอห์มขนานกันนะครับเป็นห้าโอห์มโอเคมาลองดูเดี๋ยวช่างกบจะใส่ก่อนนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นหมู่ หรือเป็นจ่านะครับอ่าเรียบร้อยนะครับปึ๊บ เปิด ซิ สวยงามไหมอาติดนะครับเห็นไหม
กินแบ่งกันกินนะคะ
ดูนะครับเป็นไงล่ะโอ้ย สวยงามเลยครับผม ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับเห็นไหม แจ๋วเลยนี่ตัดนะครับโอเคก็คงต้องจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เปลี่ยนสองตัวนะครับที่มันตัดเนี่ยแหละแนวทางเช็คนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม